เดี๋ยวคลิปนี้จะพามาดูเครื่องตัดต้นมันติดรถไถครับ อันนี้ผมหงายขึ้นมาให้ดูพอดีมีพี่ถามมาว่าเชื่อมแกนล็อกใบติดตัวใบวงเดือนทำยังไง ของผมออกแบบมาออกแบบเองแล้วก็ไปให้โรงกลึงเขาเชื่อมทำใส่ให้ ก็ผมซื้อเป็นเหล็กหน้าแปลนก็น่าจะประมาณ6 นิ้วหรือไม่เกิน7 นิ้วเนี่ยประมาณนี้ใบตัวเนี้ยมันเป็นใบ12 นิ้ว เป็นฟันห่างเป็นใบ12 นิ้ว แล้วก็ ใบตัวเนี้ยจะมีประกบทั้งล่างและบน ตัวบนเนี่ยจะเชื่อมติดตายตัว แล้วก็ตัวล่างจะสามารถถอดได้ เพราะเราจะใช้เป็นน็อต กึ่งเกลียว ซื้อเพลามาแล้วก็น็อตกึ่งเกลียว แล้วก็มีแผ่นประกบด้านล่างอีกหนึ่งแผ่น น็อตตัวนี้คือเป็นน็อตกันคาย คือเราไม่ต้องใส่แหวนสปริง ใส่แหวนสปริงไงก็หลุด มันจะเป็นน็อตพิเศษคือมันจะมีตัวยางที่อยู่ด้านในคือกันคาย คอขันแน่นแล้วปุ๊บยังไงก็ไม่หลุดครับ ยังไงก็ไม่หลุด อันนี้จะเป็นแกนเพลา1 นิ้วเนี่ยจะเป็นเพลา1 นิ้ว ก็จะมีลูกปืนด้านบนกับด้านล่าง ก็คืออัดจระบี อาจจะระบีได้ นี่ อันนี้เป็นที่ตัดต้นมัน อันนี้ผมหงายมาให้ดู เดี๋ยวผมจะจับตั้งให้ดูว่าเป็นแบบไหน อันนี้ใช้เครื่องบิ๊กนะ ของผมเนี่ยผมจะใช้เครื่องบิ๊กเป็นตัวปั่น อันนี้เครื่องยังไม่ได้ใส่ คือถอดเครื่องออก นี่จะเป็นเครื่อง ไอ้ตัวเนี้ยเราจะไปติดกับตัว ไอ้คานดันหน้า ถอดใบดันออกเป็นเพราะรถไถผมจะเป็นคานบน นี่ เราก็ใส่สลัก2ตัว ติดเครื่องก็คือพร้อมใช้งานเลย จะยกขึ้นยกลงขึ้นอยู่ที่คานยก คานดัน เราจะเอาสูงเอาต่ำได้หมดเลยครับ ตัวใบเนี่ยมันจะไป ตัดอยู่ตรงระหว่างต้นมันพอดีกึ่งกลางร่องจะเป็นมันต้นมันเล็กต้นใหญ่ได้ทั้งหมดครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเครื่องแล้วก็ใช้สายพานเส้นเดียว ใช้สายพานเส้นเดียวสายพานเป็นประมาณสายพาน32เบอร์32เป็นสายพานเบอร์32ถ้าเราบิดอ่ะมันจะมีข้อเสียอย่าง เห็นสายพานไหมครับ มันจะกินสายพานหน่อย เนี่ยจะกินสายพานไปหน่อยครับ จะกินไปหน่อย เพราะว่าสายพาน มันบิดหน่อยเพราะว่าสายพานมันสั้นมันก็จะกินที่ขอบตัวร่อง มาเลยแต่ก็ไม่เป็นไรครับ ซื้อมา1เส้นไม่กี่บาทครับแต่เราซื้ออย่างดีหน่อยเป็นของยี่ห้อดีๆเลย ใช้ได้ประมาณ2 ปี 3 ปีกว่ามันจะหมดกว่ามันจะขาด เนี่ยเราก็มาทำแท่น ตัวนี้คือตัวล็อกเครื่อง เนี่ยตัวนี้คือตัวล็อกเครื่องติดกับ เครื่องบิ๊กติดกับโครงนี่ของเราจะเป็นอย่างนี้ เนี่ยจะเป็นตัวล็อกใส่ไปด้านใน ก็คือตัวนี้จะมีที่ตัวปรับเครื่องให้สายพานตึงหย่อนได้นี่ตัวเนี้ย ปรับเลื่อนได้แล้วเราก็ขัน4ตัวนี้แน่นตายตัวแล้วก็สายพานมันจะตึงเปี้ยเลย นี่ ก็ถ้าทำนะ ผมแนะนำว่าไม่ต้องใช้เหล็กหน้าสามอย่างผมหรอก เหล็กรางหน้าสองก็พอครับเบาด้วย ประหยัดกว่าด้วย ของผมทำตอนแรกคิดว่าเหล็กรางหน้าสามก็คงจะแบบแข็งแรงเลย แข็งแรงจริงครับ <laughs> แข็งแรงมากเลยครับ ผมบอกเลยมันแข็งแรงมากเลย เหล็กรางหน้าสองก็พอครับ แล้วก็ถ้าเป็นบางท่านที่เป็นรถที่ไม่มีคานบน ก็ต้องทำยึดติดกับตัวกระจังด้านหน้าเลย ใส่น็อตเอา หรือว่าจะเป็นสลักยึดล็อกก็ได้ แต่ของผมมีเป็นคานบน ถอดใบด้านออก นี่ใส่สลักตัวนี้ ก็ใส่สลักตัวนี้ยกขึ้นลงได้เลยง่าย ถอดใช้งานได้ง่าย นี่ข้างหน้าก็จะเป็นตะแกรงกัน เห็นไหมครับนี่ตะแกรงกันตอนแรกกะว่าจะทำมีสองใบ ไอ้บาใบเดียวพอ พอเราตัดแล้วมันล้มไปก็ใบเดียวพอ